ครับในส่วนด้านนี้จะเป็นด้านริมข้างวัดนะฮะอันนี้ เขาเรียกว่า ใบเหมือนใบโพเงินนะครับ บริจาคที่นี่นะฮะก็คือเป็นใบ ใบละสามสิบบาท
วันละสามสิบบาทนะ
สามสิบบาท เวลาเขียนชื่อเสร็จปากกาเราก็จะมาไว้ในต้นโพด้านนี้เห็นไหมครับ
โอเคตรงนี้ใช่ไหม
ทำเป็นฉัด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  ด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มีฮะ จนเต็มแล้วไม่รู้จะไปไหนนู่นไปอยู่ที่นู่นเลย
อ่าอ่านู่น นู่นไกลๆนู่น
ไกลๆนู่นจะเป็นหลังหลังคาเราจะเห็นเป็นระเบียงยาวๆนะครับ
โอเคค่ะ
ส่วนด้านนี้ด้านนี้ที่เราจะเห็นกันอยู่ก็คือบ่อน้ำอธิษฐานนะครับ
ค่ะ
จะมีปีต่างๆลองขึ้นมาดูนี้ก่อน ถ้าเราสังเกตว่าจะมีตามนักนักษัตริย์ตามปี
อ่า
ปีที่เราเกิดปีไหนนะฮะ เราก็มาใส่ปีนั้นสมมติว่าเราเกิดอย่างผมเนี่ยเกิดปีละกาผมก็จะมา ปีละกาได้ผมจะอยู่ด้านนู้นแต่พอดีมีคน โยนอยู่ ชมความงามด้านในด้านในก็จะมี เหรียญรูปนักษัตริย์อยู่แล้วนะครับ
อืม
และด้านในก็มีเหรียญ
เต็มไปเลย
เต็มเลย นะครับ ส่วนในวัดก็ รอบๆก็จะมีอยู่แค่นี้ฮะลองมาเยี่ยมชมดูชมความสวยงาม นะครับขอบคุณครับ